สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ดับสิบล่างนะครับดับสิบล่างนะครับเราใช้หลักร้อยครั้งที่สามลดแต้มนะครับนะหลักร้อยครั้งที่สามลดแต้มก็จะเป็นเจ็ดก็เหลือหกนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกดับมาที่หนึ่ง หกดับอยู่ สิบหกสิงหาสองดับมาที่หก สองดับอยู่ หนึ่งกันยาหกดับมาที่เก้านะครับหกดับอยู่แล้วก็สิบหกกันยาห้าดับมาที่สี่ ห้าดับอยู่มาดูหนึ่งตุลาครับผม ก็จะเป็นสี่อ่า สองดับมาที่หก สองดับอยู่สิบหกตุลาสามดับมาที่สี่นะครับสามดับอยู่หนึ่งพฤศจิกายนแปดดับมาที่หก แปดดับอยู่แล้วก็อ่าสิบหกพฤศจิกายนเก้าดับมาที่หนึ่ง เก้าดับอยู่ หนึ่งธันวาหกดับมาที่เก้านะครับผมเก้าเอ่อหกดับอยู่ สิบหกธันวาครับหนึ่งดับมาที่แปด หนึ่งดับอยู่แล้วก็สามสิบธันวาแปดตรงนี้หลุดนะครับแล้วก็สิบเจ็ดมกราคมเจ็ดดับมาที่หก เจ็ดดับอยู่ แล้วก็หนึ่งกุมภาแล้วก็สิบหกกุมภานะครับศูนย์หลุดนะครับสี่หลุดนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งมีนาครับสี่ดับมาที่เจ็ดนะครับสี่ดับอยู่อ่าสิบหกมีนาสองดับมาที่เจ็ด สองดับอยู่แล้วก็หนึ่งเมษาหกดับมาที่เก้า หกดับอยู่แล้วก็สิบหกเมษายนนะครับก็จะเป็นสี่ดับมาที่เจ็ด สี่ดับอยู่สองพฤษภาศูนย์ดับมาที่หนึ่งนะครับศูนย์ดับอยู่เลยในส่วนของสิบหกพฤษภาก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับตรงนี้แปดเหลือเจ็ดนะครับในส่วนของหลักสิบล่างนะครับเลขดับ นะครับนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ